สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับน้องแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า บางเทื่อเสียงมันก็เบาเนาะ บ่ค่อยได้ยินชัดปานใด เพราะว่าบางครั้งน้องแพรวาเว้านะทุกคน กะเกรงใจห้องข้างๆ เนาะ กะเลยบ่ค่อยจะเว้าดังปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้นะทุกคน น้องแพรวาก็สิมาขอเว้านิดนึงเนาะ เรื่องที่น้องแพรวาได้อัดคลิปไปเกี่ยวกับกองหลอนอิหยังต่างๆ นะทุกคนเนาะ หรือว่าตำรวจบ้านนะ ถ้าเพิ่นเอิ้นอีกมุมหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ กะในกรณีนะพ่อแม่พี่น้อง กะถืกมาคอมเมนต์บักหลายหลวงเนาะ จนสาวแพรบ่กล้าที่จะตอบคอมเมนต์นะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในกรณีหนึ่งกะ มันกะแม่นเนาะทุกคน มันกะเป็นความจริงว่ากฎหมายทางบ้านของเฮาเพิ่นกะเป็นแนวนี้ แต่ว่าอีกในมุมหนึ่งนะทุกคน เว้าง่ายๆ กะสาวแพรก็ต้องขอน้อมรับเนาะ ทุกความคิดเห็น ทุกคำแนะนำ ทุกคอมเมนต์ก็แล้วกันนะทุกคนว่ามันเป็นแนวใด เพราะว่าแต่ละบ้าน แต่ละสถานที่ หรือว่าแต่ละหมู่บ้านนั่นซะ ขนาดเป็นประเทศลาวคือกันเนาะทุกคน แต่ละบ้าน แต่ละสถานที่ หรือว่าแต่ละหมู่บ้าน แต่ละจังหวัด แต่ละอำเภอ มันกะมีความแตกต่างกันไป บางครั้งอะ รัฐเพิ่นกะบ่ได้มีกฎหมายในแบบนั้นนะทุกคน แต่ว่าอาจจะเป็นเฉพาะบางหมู่บ้านเนาะ ที่แบบว่าเขาอยากได้เงินเนาะ หรือว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยว และกะบางหมู่บ้านเขาอาจจะมีการแบบเคร่งครัด แบบว่าเวลาที่คนไปถ่ายรูปหรือว่าไปถ่ายคลิปเนาะ ออกแบบโซเชียลดังๆ อิหยังประมาณนี้ทุกคน เพิ่นกะจะบ่ให้แบบว่าถ่ายหรืออิหยังต่างๆ นะทุกคน เพราะว่าบางครั้งอะเนาะ เพิ่นจะบ่อยากให้ถ่าย เพราะว่าบางครั้งก็จะมีแบบว่าสิ่งที่บางเหตุการณ์บางอย่างที่เพิ่นบ่อยากจะให้สื่อหรือว่าให้คนภายนอกเห็นเนาะทุกคน ก็ฮู้อยู่แล้วว่าบางคนก็หัวโบราณ บางคนก็ทันสมัยเนาะทุกคน เพราะว่าแต่ละบ่อนแต่ละที่มันก็บ่เหมือนกัน ก็เว้าง่ายๆ ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆ ซะ ชีวิตปัจจุบันของสาวแพรเนาะทุกคน ที่สาวแพรเฮ็ดงานนะ บางบ่อนที่สาวแพรเฮ็ดงาน เพิ่นก็ยังบ่อนุญาตให้ถ่ายอิหยังแม้แต่นิดหน่อยเลยเนาะ แต่บางบ้านเนาะทุกคน งานบ้านที่บางบ้านที่เฮาเฮ็ดน่ะ เพิ่นก็แฮ่งแบบ ถ่ายโลด หนูสนใจอยากถ่ายบ่อนใด ถ่ายบ่อนหั้นบ่อนนี้ ถ่ายโลดในแถวบ้าน บ้านสวยหยังต่างๆ เพราะว่าเป็นหยังสาวแพรคือต้องเว้าแบบนี้ทุกคน เพราะว่าในกรณีหนึ่งอะ ที่สาวแพรเว้าอะ แล้วมันเกี่ยวกับอิหยังล่ะ สาวแพรที่เวลาคนไปเที่ยวแล้วถึงแบบว่าถูกจับถูกกุม บางกรณีก็เกี่ยวทุกคนเนาะ เพราะว่าบางครั้งอะเพิ่นก็แบบว่า เว้าง่ายๆ ก็คือบางคนก็อยากได้เงินทุกคน แต่บางคนก็คือแบบว่า มันผิดหน้าที่ฮีตคองการปกครองของเพิ่นนะทุกคน แบบว่าเหมือนกับว่ามีแบบว่าคนอื่นมาบุกรุกสถานที่เนาะ มาถ่ายหั้นถ่ายนี่เนาะ คนในพื้นที่หยังต่างๆ อะทุกคน เหมือนกับว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ เว้าง่ายๆ คือคนโบราณเนาะ สมัยแต่ก่อนนะ อันนี้คือทั้งเบิดทั้งมวลนะทุกคน บอกเลยว่ามันบ่ได้เกี่ยวกับประเทศลาวเด้อ มันเกี่ยวกับโตสาวแพรคนเดียวเนาะ ที่สาวแพรคิด และก็เว้าออกมา พ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่บางคนก็ถามว่า เฮ้ย ถ้าเป็นจั่งซี้ เฮาก็บ่สามารถที่จะมีแฟนคนไทยได้ติล่ะ คนไทยอยากมีแฟนเป็นคนลาวก็บ่ได้ติล่ะ ก็บ่สามารถไปได้ติล่ะ บ่สามารถกลับบ้านแฟนได้อิหยังประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าสาวแพรอยากมีแฟนคนไทย เอ้า แฟนสาวแพรที่เป็นคนไทยเนาะ ก็บ่สามารถกลับกับสาวแพรได้ติซั้นนะ อ้าว บ่แม่นทุกคนเนาะ อันนี้กรณีนี้คือเข้าใจผิดอย่างคัก กลับได้พ่อแม่พี่น้อง กลับได้ตามธรรมดาธรรมชาตินี่แหละ อันดับแรกเฮาก็คือ ถ้าสิมีแฟนเนาะ ถ้าสิเอาแฟนกลับ เฮาก็คืออันดับแรกที่เฮาต้องนี่ก็คือเงินค่าดองทุกคน หรือว่าค่าสินสอดเนาะ ส่งไปให้ทั้งพ่อทั้งแม่ พ่อแม่ก็เอาไปแจ้งพ่อใหญ่บ้านว่า นี่มัน เว้าแบบ เว้าง่ายๆ แบบบ้านเฮานี่มันเอาผัวไทยเด้อ มันได้เงินค่าดอง ปกเงินค่าดองอิหยังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาสิมาบ้านมาหยัง แต่เฮาก็ไปในตามธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเฮาต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนว่าเฮาสิมาจักมื้อจักคืนอิหยังต่างๆ เนาะทุกคน สิมาจักมื้อมาจักเดือนอิหยังประมาณนี้ เฮาก็ต้องเฮ็ดหนังสือเรียบร้อยอิหยังต่างๆ เนาะทุกคน แล้วก็ไปแจ้งพ่อใหญ่บ้านหรือว่านายบ้านนั่นแหละทุกคน ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ แจ้งเพิ่นสิมาอยู่อิหยังประมาณนี้ทุกคน ว่าอยู่จักมื้อ เพราะว่าในกรณีแบบนี้เป็นหยังคือกล้าเว้า เพราะว่าเอื้อยแท้ๆ ของสาวแพรนะทุกคน ก็มีแฟนเป็นคนไทย หมู่ของสาวแพรก็มีแฟนเป็นคนไทยหลายนะทุกคน หลายมากๆ เลยแหละ เพิ่นก็กลับบ้านไปเที่ยวบ้าน น้าของสาวแพรก็มีแฟนเป็นคนไทยเนาะ เพิ่นก็ไปเที่ยวอยู่บ้านนะทุกคน ก็ไปอยู่บ้าน อันนี้คือบ่ได้เกี่ยวทุกคน ถามว่าประเทศลาวมีความน่าเที่ยวบ่ทุกคนเอ้ย บ่อนที่ดีก็มีหลาย บ่อนบ่ดีก็มีน้อยเนาะทุกคน ประเทศลาวนะ อยู่ไสก็คือกันทุกคนเนาะ สาวแพรขอเว้าในความคิดของสาวแพรก็แล้วกัน อันนี้คือบ่เกี่ยวกับบ้านกับเมือง และบ่เกี่ยวกับกฎหมายว่าซั่นซะ แต่ละบ่อนแต่ละสถานที่เนาะทุกคน ก็ย่อมมีทั้งบ่อนดีบ่อนบ่ดี โดยเฉพาะการเฮ็ดงานเนาะ บางบ้านที่คนเฮาเฮ็ดงานนี่คือกัน แต่ละบ้านเพิ่นก็ยังบ่อนุญาตให้ถ่าย หรือว่าในบ้านเพิ่นแม้แต่นิดเดียวนะทุกคน เพิ่นบ่ให้ถ่าย บางกรณีแฮ่งหนักกว่านี้ทุกคน หนักจนถึงขั้นว่าแค่ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดเสริมจุดๆ เนี่ย ต่อให้ จะบ่ให้โอกาสเฮาที่จะให้เฮาเฮ็ดงานทุกคน บ่ คือแบบพอฮู้ว่าเฮาเฮ็ดงานพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือแบบบ่รับอิหยังต่างๆ เลยนะทุกคน บ่คิดว่าหนูจะเลิกเฮ็ดบ่ หรือว่าพี่จะให้พิเศษหนูโดยที่หนูบ่ต้องมาเฮ็ดยูทูบอิหยังบ่ คือบ่เว้าเลย คือแบบ ฉันไม่ชอบ คือฉันไม่เปิดใจ คือไม่เปิดใจยอมรับ ไม่เปิดโอกาสเลย คือปิดกั้นเลยก็มีนะทุกคน ในกรณีที่คนบ่มักเนาะ อย่างเช่นในกรณีหนึ่งที่สาวแพรเว้าว่า ในบ้านของบางบ้านบางบ่อนกะ มันอาจจะเป็นผิดของเขานะทุกคน อันนี้ก็คือ เว้าง่ายๆ ก็คือ <laughs> แบบเฉพาะความคิดของสาวแพรนะทุกคน คือคนมันบ่มักนะทุกคน และคนมันแบบว่าอยากได้เงินนำหั้นแหละ หลักๆ ก็คืออยากได้เงินเนาะ คิดว่านะ บางบ่อนเนาะ ก็เลยคิดว่า ยกเหตุผลนั่นนี่มาอ้างทุกคน พอได้เงินก็เหมือนกับว่าเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ทุกคน เฮาต้องเสียเงินก่อน อย่าว่าแต่คนไทยที่ไปประเทศลาวเลยทุกคนอะ คนลาวที่อยู่ประเทศลาวคือกันนี่ก็แล้วแต่ เฮาก็ต้องเสียภาษีเบิดทุกคน ทุกอย่างมันต้องเสียภาษีเบิด คือบางคนบอกว่า อ้าว ข้อยเสียภาษีเรื่องการเฮ็ดพาสปอร์ตอิหยังต่างๆ ที่ข้อยไปบ้านเจ้าอิหยังต่างๆ ก็ส่ำว่าเสียแหละทุกคน อันนั้นคือเสียให้ประเทศ แต่ว่าในบ้านล่ะ มันก็ต้องเสีย อย่างเช่นง่ายๆ อะ เปรียบเทียบนะทุกคน อันนี้คือบ่ได้มีเจตนาที่จะเปรียบเทียบ แต่เว้าให้ฟังแบบสมมุติเนาะทุกคน แบบว่าให้มันดูเหมือนสมูทกันนะทุกคน แบบเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ เสมอกันเท่าเทียมกันเนาะ ขนาดเวลาที่เฮาเฮ็ดพาสปอร์ตเรียบร้อยนะทุกคน แบบเฮาเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยเนาะ เฮาขึ้นมาอิหยังเรียบร้อยนี่ เฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดงานนี่ แต่บางบ่อนเป็นหยังคือต้องแบบว่า บางบ่อนแบบว่า เฮาไปเที่ยวได้เด้อทุกคน แต่บางคนจะบอกว่า นี่บ่ได้เด้อนี่ มันผิดนะ เจ้าอยู่นอกกฎระเบียบ นอกพื้นที่ เจ้าก็ต้องเสียค่าปรับ กรณีนี้เป็นหยังคือเว้าได้ จากที่สาวแพรอยู่มาประเทศไทย อยู่ประเทศไทย 20 กว่าปีเนาะทุกคน คือสาวแพรผ่านมาทุกรูปแบบสถานการณ์ คือแต่ละบ่อนแต่ละสถานที่มันก็คือกันนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบอกเลยว่ายอมรับว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่อำนวยความสะดวกและก็สะดวกสบายในการใช้ชีวิตเนาะ ถ้าเว้าง่ายๆ ซะ ถ้าเฮาบ่มีบัตรหรือว่าหยังก็แล้วแต่ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดความเดือดร้อน แบบว่าเฮาอยู่ไปแบบวันๆ ทำงานไปวันๆ แบบว่าบ่ไปแบบว่าวุ่นวายกับไผ เฮาก็สามารถอยู่ได้แบบสบายๆ เนาะทุกคน 10 ปี 20 ปี หรือตลอดชีวิตก็ได้ ถ้าว่าเฮาบ่พลาดถึงแบบว่าย่างไป ตามถนนหนทางแหละ ถืกตำรวจถามว่า เป็นคนไทยบ่ เป็นคนลาวบ่ พม่าบ่ กัมพูชาบ่ เขมรบ่ อิหยังต่างๆ ถ้าเฮาบ่ดวงซวย ถามว่าสาวแพรเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นบ่ สาวแพรเคยเจอทุกคน แค่สาวแพรย่างแบบกลางถนนเนาะ รู้สึกแบบมันฮ้อนเนาะทุกคน เหื่อออก ก็แค่เอามือมาเช็ดเหื่อจั่งซี้ซื่อทุกคน กะบังเอิญย่างสวนกับตำรวจ กะถืกทักแหละ อ่ะ ขอดูบัตรหน่อย อิหยังประมาณนี้ทุกคน เฮาก็บอกว่าเฮาลืมเอามา อันที่จริงเฮามันลืมนะทุกคน บางครั้งอะ ปัจจุบันนี้เวลาที่สาวแพรออกข้างนอกนะ สาวแพรยังบ่ได้ถือเลยนะทุกคน แทบจะบ่ได้ถือ แต่ว่ากรณีหนึ่งก็คือสำรองก็คือการถ่ายในโทรศัพท์ไว้เนาะทุกคน แต่ผู้บางคนก็แบบว่า ถ่ายในโทรศัพท์แล้วก็บ่ต้องได้ ยังบ่ได้นะทุกคน ก็ต้องยังให้เฮาเสียค่าปรับอิหยังอยู่ดี อันนี้คือบางกรณี บอกเลยว่าที่สาวแพรเว้านี่เป็นเฉพาะทุกคนบ่ มันก็บ่ได้เป็นทุกคนดอกทุกคนเนาะ มันก็มีบางคนบางกลุ่ม ทางฝั่งไทยก็คือกัน และทางประเทศลาวก็คือกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดสาวแพรก็ยังอยากให้ไปเที่ยวเนาะ เพราะว่าจะมีดาราหลายๆ คนหลายๆ ท่าน โดยเฉพาะล่าสุดที่สาวแพรเบิ่งคลิปก็คือ กายกับฮารุเนาะทุกคน คือมักแฮง เพิ่นเอาครอบครัว เพิ่นเอาลูกเต้า เอาอิหยังเพิ่นไปแบบเป็นขโยงเลยนะทุกคน ก็อบอุ่นเนาะ แล้วก็มีหลายคนยูทูบเบอร์ที่ไปเที่ยวลาวเนาะทุกคน และก็คนธรรมดาอีก อยากจะบอกว่าแต่ละบ่อนแต่สถานที่ทุกคนมันก็มีความถูกต้องแล้วก็ถูกใจ บางบ่อนก็มีความบ่ถูกต้องแล้วก็บ่ถูกใจเนาะทุกคน ปะปนกันไป จั่งใดก็ประมาณนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็ขอบคุณแล้วกันสำหรับคอมเมนต์ สำหรับกำลังใจ เพราะว่าบางครั้งสาวแพรก็รู้สึกบ่ดีนะทุกคนที่เฮ็ดคลิปในนี้เนาะ แต่ว่าในเมื่อมันมีคนคอมเมนต์มาหลาย ถามมาหลาย ทุกคนก็เลยจะมาขอเว้านิดนึงเนาะ แต่กรณีที่เว้านะทุกคนบ่ได้เกี่ยวกับผู้ใดเนาะ ถ้าหากว่าพาดพิงถึงบุคคลท่านใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจากใจจริงเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอโทษนำความรู้อันน้อยนิด และก็คำเว้าคำจาที่บ่เหมาะสม ก็ต้องขออภัยนำหลายๆ ไปแล้วเด้อ สบายดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เป็นกำลังใจให้น้องแพรวาเด้อจ้าเด้อ เบิ่งเหื่อเต็มเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนนะคะ บ๊ายบาย